หูหูููู้สวัสดีนักเรียนตัวน้อยยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนในบ้านต้นไม้ฉันชื่อพี่อ่าวเพียวเพียวนะเด็กๆเด็กๆทุกคนพี่อ่าวเป็นครูที่ฉลาดและสนุกสนานวันนี้เราจะไปผจญภัยกับรูปทรงต่างๆเด็กๆพร้อมหรือยังเย่เย่เยู่หูมาเริ่มต้นด้วยการเรียนรู้รูปทรงกันเถอะมองไปรอบๆตัวเด็กๆทุกคนสิรูปทรงอยู่ทุกที่มาพบกับรูปทรงแรกของเรารูปทรงกันเถอะ สวัสดีฉันชื่อวงกลมฉันกลมและไม่มีมุมฉันดูเหมือนลูกบอลหรือพระจรันทร์ฉันดูเหมือนลูกบอลหรือพระจรันทร์ถูกต้องแล้วเด็กๆทุกคนนึกถึงสิ่งอื่นที่มีรูปร่างเหมือนวงกลมได้ไหม There's a shape that's oh so neat. It rolls around on little feet. No corners here, no edges found. Just one big loop that spins around. Spin and play. Circles magic saves the day. ต่อไปเราจะได้เจอกับรูปทรงอะไรนะใครกันละ่ะอ๋อมาพบกับสี่เหลี่ยมกันเถอะสวัสดีฉันชื่อสี่เหลี่ยมฉันมีด้านเท่ากันสี่ด้านและมุมสีม่มุมอืมมีอะไรที่ดูเหมือนสี่เหลี่ยมบ้างนะ ต่อไปเราจะได้เจอกับรูปทรงอะไรนะใครกันละ่ะอ๋อตอนนี้เรามองหาสิ่งเหลี่ยมกันเถอะ It's so snug. ไงหน้าต่างแซนวิชกล่องของขวัญเหมือนสี่เหลี่ยมในละ่ะต่อไปเราจะได้เจอกับรูปทรงอะไรนะใครกันละ่ะ อุม oh, um. ต่อไปก็สามเหลี่ยม oh, triangle with three sides. To see. one two three it's as simple as can, can as can be pointy corner sharp and tight you're the shape that feels just right three sides three Tree Street, you've got a buddy named a square, but he's got four sides, which isn't quite fair. Circles all round, no beginning, no end, but triangle, you're my closest friend, three sides, three angles. Three streets equilateral standing tall, same on each side a steady wall. I saw with two the same scalanes wild, no sides to tame three sides three. Ends. You're so neat Dancing around on Geometry Street เด็กๆทุกคนจะพบฉันได้ในพิซซ่า1ชิ้น อ้อพิซซ่าอีกแล้วอร่อยจังต่อไปจะเป็นรูปทรงอะไรนะสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเอง สวัสดีฉันมีสีด้านเหมือนสี่เหลี่ยมแต่สองด้านยาวกว่าเด็กๆทุกคนหาสี่เหลี่ยมผืนผ้ารอบตัวเด็กๆทุกคนเจอไหม as you. you can see โทรศัพท์เหมือนสี่เหลี่ยมไงล่ะหูวัวผู้คิดได้ดีมากเด็ดเด็ดเย้เย้เยเอาล่ะเรามาเล่นเกมรูปทรงกันเถอะตอนนี้พี่อ่าวจะแสดงรูปทรงต่างๆให้เด็กๆดูนะแล้วเด็กๆทุกคนบอกชื่อรูปทรงมานะดีไหมล่ะเย้เ yeah, ย yeah. สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมผืนผ้ายอดเยี่ยมมากทุกคนเก่งมากเด็กๆตอนนี้เด็กๆทุกคนก็รู้จักวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมและสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วเย,ะย,ะย,ะยะ่เยเย่ รูปร่างต่างๆอยู่ทุกที่ลองมองหาพวกมันในบ้านในสวนสาธารณะและที่โรงเรียนต่อไปนะพวกเราสนุกมากเลยถ้าเด็กๆทุกคนชอบเรียนรู้รูปร่างกับพี่อ่าวอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และกด Subscribe ช่องคิรินวิทพีอวนะเพื่อการเรียนรู้ที่สนุกสนานยิ่งขึ้น เย้ yeah. เจอกันใหม่คราวหน้าทุกคนบาย